สวัสดีค่ะจากส้มนะคะ Beauty by Orangina นะคะ วันนี้นะคะส้มก็มีมาร์กหน้าอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ ก็เป็นแบรนด์จากเกาหลีนั่นเองนะคะ กับแบรนด์ที่มีชื่อว่า OVE CLEAR นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น OVE CLEAR Snail Solution Collagen Essence Mask นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเขียนแบบว่าให้เห็นเลยว่านี่คือเป็น all skin type ก็คือทุกสภาพผิวสามารถใช้ได้นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะข้อดีของเขาก็คือมันเป็นมาร์กเมือกหอยทากที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยแล้วก็เข้มข้นถึง 10 เท่าเลยนะคะแล้วก็มันจะช่วยเหมือนกับว่าช่วยซ่อมแซมผิวอย่างเร่งด่วน มันจะช่วยปรับผิวให้ผิวเนียนนุ่มขึ้น ผิวอิ่มน้ำขึ้น แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของสิวด้วยนะคะมันจะช่วยทำให้แบบว่าสิวมันแห้งตัวไวขึ้น แล้วก็ถ้าเราไปแบบออกแดดมานานๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกลับมานะคะ ผิวมันจะรู้สึกแบบมีอาการแบบแสบนิดหน่อยอะไรเงี้ย คือตัวนี้มันก็ช่วยทำให้แบบลดอาการแสบแดงหลังจากที่แบบโดนผิวไหม้จากแดดมาอะไรเงี้ย พอผิวมันมีความชุ่มชื้นมากพอเนี่ยเราแต่งหน้าหรือลงครีมบำรุงอะค่ะมันก็จะติดแต่งหน้าก็ติดทนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ในกล่องหนึ่งนะคะก็จะมีทั้งหมด 5 แผ่นด้วยกันนะคะ ซึ่งส้มก็ใช้ไปแล้ว 3 เหลือ 2 นะคะ หน้าตาของมาร์กนะคะก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนวิธีใช้นะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เช็ดหน้าให้มันแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ฉีกซองเลยค่ะ ตัวแผ่นมาร์กนะคะก็จะเป็นแบบเหมือนเยื่อกระดาษนะคะ นิ่มๆนะคะ แล้วก็ มีมอยเจอไรเซอร์ค่อนข้างแบบว่าเต็มแผ่นเลยทีเดียวนะคะ ก็กางมาแบบนี้นะคะค่ะพอเรากางแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เอาวางทาบบนหน้าเราเลยนะคะ แล้วก็รีดให้มันแนบไปกับผิวนะคะ เริ่มจากตรงบริเวณหน้าผากก่อนแล้วค่อยรีดลงมานะคะ แล้วก็เก็บด้านข้าง ตัวแผ่นมาร์คเขาค่อนข้างโอเคนะแบบแผ่นเขาค่อนข้างมีความยืดหยุ่นที่กำลังดีนะคะ แล้วก็ค่อยรีดให้มันเรียบกับใบหน้าของเรานะคะ ไล่อากาศออกจากแผ่นนั่นเอง ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีให้แผ่นมาร์กมันเริ่มแห้งตัวแล้วก็ตัวมอยเจอไรเซอร์ที่มันอัดแน่นในแผ่นมาร์กแผ่นนี้ให้มันซึมเข้ากับผิวเรานั่นเองค่ะ โอเคผ่านไปนะคะประมาณ 15 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวส้มจะดึงมาร์กออกนะคะ วิธีการดึงนะคะก็แนะนำว่าให้ดึงจากข้างล่างขึ้นข้างบนดีกว่านะคะ จะเห็นได้เลยว่าหน้าแบบชุ่มมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสารบำรุงนะคะ มันยังอยู่บนผิวหน้าอยู่นะคะ ยังไงก็ใช้นิ้วมือนะคะ ช่วงปลายนิ้วนะคะ นวดวนเบาๆนะ ให้ตัวมอยเจอไรเซอร์นั้นซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็นวดไปเลย นะสักพักนึงนะคะรอให้มันเซ็ตตัวให้มันแบบมันเริ่มแห้งนะคะให้แบบสารบำรุงเนี่ยเข้าซึมสู่ผิวเรานะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้ลงครีมบำรุงปกติเลยมันจะช่วยทำให้พวกเซรั่มโลชั่นนะคะครีมบำรุงนะคะมันซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าการมาร์กหน้าเนี่ยปกติแล้วนะคะส้มก็ทำแบบนี้เหมือนกันก็คือมาร์กหน้าเสร็จปั๊บแล้วค่อยต่อด้วยครีมบำรุงการมาร์กหน้าเหมือนกันเตรียมผิวอะค่ะให้ผิวมันพร้อมที่จะรับสารบำรุงตัวอื่นๆได้ดียิ่งขึ้นเหมือนตอนนี้ผิวมันเริ่มมีความชุ่มชื้นพอสมควรแล้วแล้วเราเอาครีมบำรุงตัวอื่นลงไปเนี่ยผิวมันจะดีขึ้นไวขึ้นด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็หลังจากที่ส้มได้ใช้มานะคะส้มก็ใช้มาร์คทุกเย็นนะคะก่อนนอนนั่นเองส้มใช้3วันติดนะผิวก็ไม่รู้สึกแสบหน้าหรืออะไรคือแบบมาร์คบางยี่ห้อค่ะถ้าเราใช้แบบต่อเนื่องติดต่อกันหลายๆวันอย่างเงี้ยบางทีมันจะแบบ รู้สึกแสบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าคือตอนนี้ไม่เป็นเพราะส้มลองใช้มาด้วยตัวเองแล้วนะคะแล้วก็พอใช้มา3วันอย่างเงี้ยอย่างเวลาเราตื่นนอนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนผิวมันแบบมันดูเนียนๆขึ้นแล้วมันก็รู้สึกแบบผิวอิ่มน้ำอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยผิวมันจะมีความกระชับยืดหยุ่นแบบค่อนข้างดีขึ้นนะ3วันที่ใช้มาต่อเนื่องเนี่ยนะคะแล้วก็เมื่อกี้ด้วยนะคะก็แบบผิวก็จะแบบนุ่มๆเด้งๆดีค่ะก็เลยเอามาให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะกับแบรนด์ที่มีชื่อว่า OVE CLEAR นั่นเองนะคะก็มีขายในร้าน
นะคะก็
EVEANDBOY นะคะที่สยามสแควร์ซอย1แล้วก็จะมีตาม Facebook ของเพจนะคะแล้วก็ตาม IG ด้วยเดี๋ยวส้มขึ้นตรงนี้เอาไว้ให้จะได้ลอง search เข้าไปดูเนาะก็ฝาก OVE CLEAR ไปด้วยกันนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ